อ่าเริ่มนะ
อืม
นี่ครับตำพริกกระเทียมนะครับใส่พริกแห้ง ใส่ เดี๋ยว เปิดแผลกัน ใส่พริกแห้ง ตำใส่กระเทียมแล้วก็ใส่หมูสับลงไปก่อนวันนี้ผัดคะน้าขนง ขนงคะน้านะครับ ทำให้ ให้หมูสุกก่อน แล้วก็ใส่ปลา เค็มแกะครับลงไปสักถ้วยหนึ่ง นะครับ ไม่ยากครับทำอาหาร นะครับเคล้าให้เข้ากันนะครับหมูสุกแล้วอะไรสุกแล้วก็ เรา เรา ปรุงรสก่อนครับ ผงปรุงรสหน่อยนึงครับ แล้วก็น้ำตาลนิดหนึ่ง น้ำตาลทรายครับที่นี่ใช้น้ำตาลทรายแดงนะครับ ผัดเค็มๆหวานๆครับ
แห้ง
เบาไฟนะ
ไฟแรงไปค่ะ
ครับ น้ำมันหอย ใส่เยอะหน่อยคะน้า
เลือกลืม
ครับ แล้วก็ใส่ ใส่คะน้าเข้าไป เต็มที่เลยครับใช้กินผักเยอะครับ
สักพักผักหดเหลือแต่หมู
อืม อันนี้ไม่มีเหรอพี่นะ
ฮะ
ช้อนตักเลย
อ๋อเรื่องของอะไร
รู้เรื่องเลย
นี่ครับ แขนงคะน้าที่ว่าต้นกระหล่ำปีที่เขาตัดหัวไปแล้วนะครับ ทีนี้เขาจะปล่อยให้มันออกเป็นหน่อเป็นแขนงออกมา
น้ำซุป
เราก็
ไฟเสร็จเพื่อด้วย
เราก็ตัด นะฮะ เดี๋ยว
เออเห็นแต่อันนี้ไง
เราพักให้ ให้ดอกคะน้าสลบสลบนะครับ ให้มันยุบยุบตัวก่อน กระทะมันเล็กไปหน่อยครับ คะแนงมันเยอะ เราต้องการกินผักครับไม่ได้ต้องการกินหมู นะครับ ให้ให้คะน้าสลบสลบหน่อยครับ แค่ตำพริกกระเทียม ใส่เครื่องปรุงรสหน่อยครับ มันก็ น่าจะอร่อยแล้ว เดี๋ยวชิมดูหน่อยครับ ใส่ ซอสฝาเขียว ใส่ชูรสหน่อยครับ
ผงนัว
กินไม่ได้ครับไม่ตายหรอกผมชูรสไม่ใช่ยาเบื่อ คนก้านจะแข็งๆหน่อย ต้องนานๆเลย ขาดแล้ววะ
ขาดความอร่อยหรือเปล่า
อืมขาดขาดน้ำปลาไอ้น้ำปลานิดนึง
ความนัวหน่อยๆครับ
เออ นี่ไม่ได้ผัดออกหวานไงผัดออก โอเคแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับเดี๋ยวตักใส่จาน ครับ หยุดเลย ตักใส่จานได้แล้วครับ
ปิดกันนะ
ปิดเลย นี่ครับ เดี๋ยวหยุดไว้ก่อน <laughs> ใส่จานเสร็จ เดี๋ยวหยุดแล้วไปต่อตรงนี้ นะครับ มันไม่พอใส่เลย